สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยมาเลย์วันนี้นะครับ วันพุธมีมาเลเนาะ ที่ 23 สิงหาคมนะครับมาเล เด่นมาเลนะครับ 39 ครับมากับ 2405 3 มา 39 นะครับ 32 34 30 35 9 มา 92 ครับ 94 90 95 หลักร้อย 8 ครับ 839 นะครับ 832 834 830 835 892 ครับ 894 890 แล้วก็ 895 นะ 3 ชุดจุดเน้นๆไปที่ 39 นะครับ 32 แล้วก็ 92 839 ครับ 832 892 สำหรับแนวทางหวยมาเลย์นะครับ วันพุธที่ 23 ก็ มาลุ้นกันครับ ขอให้โชคดี 3 ตัวแตกตรงๆครับ